สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้ สีมาใส่ปุ๋ยอินทรีย์แล้วพี่น้องนี่ทุเรียน3ปี4เดือนนี่ ใส่ปุ๋ยสิเป็นใส่เป็นอินทรีย์ครับ ช่วงนี้ต้องใส่อินทรีย์ดูๆครับเพราะว่า เคมีราคาสูงแห้งครับ เคมีก็จัก2-3เดือนยังใส่ครับ ช่วงนี้เน้นอินทรีย์ครับ เดือนละครั้งเน้นอินทรีย์กับทางใบครับพี่น้อง ปุ๋ยเคมีปีนี้ ราคาสวน ราคาแพงแห้งครับคืนสอบละ300 400ครับ ปุ๋ยยูเรียพี่น้องก็สิเคยซื้ออยู่ดอกแพงแห้งครับแต่ว่าก็บ่ได้ใส่ดอกแต่ว่าพูดถึงราคานี่ ขึ้นแห้งนะพี่น้อง ก็เลย สวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่นี่ก็สิเน้นเป็นอินทรีย์เป็นหลักครับทุเรียนครับปุ๋ยอินทรีย์ กับทางใบเนี่ยครับทางใบกับอาหารเสริมกอแก้วนี่แหละครับสีทุกอาทิตย์ครับเพราะว่า เขาสีดูแห้งดีครับ สีดูดินมันสิอุ้ยออกเป็นอันนี้ได้พี่น้องเบิ่ง ดินเขียวดินเป็นมีแต่ใส่เดียนนะพี่น้องมีแต่ขวยขี้กระเดียนใส่พวก อินทรีย์ได้หลายนะครับ ดินมันก็สีงาม ดินบ่แน่นดินบ่เป็นกรด ใส่ปุ๋ย อินทรีย์บ่อยๆนี่เบิ่งใบมังคุดดิครับ อยู่นี่สิเน้นเป็นอินทรีย์ครับ ปุ๋ยอินทรีย์ ไว้ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์รอบนี้ไปกัน รอบหน้าก็สิเป็น ปุ๋ย สะสมอาหารนะครับ8 24 24ลูกหนึ่งกับพ่อครับใส่จัก2รอบ ใส่บ่หลายครับ8 24ทุเรียน40ต้น แต่ว่าอินทรีย์นี่รอบนี้ใส่3สอบครับใส่รอบละ3สอบ3สอบครับ หวานเลยครับสะเลยครับประมาณต้นหนึ่งนี่รุ่นนี่ประมาณ3โลครับ 3-4 โลใส่ได้ครับ เพราะว่า พื้นที่เฮ้า มันเห็ดผสมผสานนะครับหวานเลยครับรอบส่งพุ่ม ปุ๋ยอินทรีย์ก็เป็นอินทรีย์ปางกู้นี่นะครับพี่น้องบ่ได้โฆษณาเพิ่นดอก ถ้าพี่น้อง อยู่ใกล้กะจังซื้อ ปางกูนี่ เป็นอินทรีย์สาย อโศกนะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเป็นคล้ายๆกันนะครับ ปุ๋ยอโศกปุ๋ยอินทรีย์อโศกแตะกอนนี่ศรีสะเกษดังๆครับพี่น้อง เขาเน้นอินทรีย์ครับเพราะว่า ทุเรียนเขายังลงทุนอีกหลาย เพราะว่าปุ๋ย เขาก็ใส่อยู่เรื่อยๆครับนี่ก็เขาเน้นเป็นอินทรีย์ครับ ทางใบเสริม ครับ นี่ก็สิใส่อินทรีย์เป็น รอบเดือนละครั้งนะครับพี่น้องอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์เดือนละครั้ง ช่วงนี้เดือนละครั้ง ใส่เดือนละครั้งใส่รอบส่งพุ่มนะพี่น้อง ถ้าทุเรียนเขาปีหนึ่ง2 ปีก็ใส่รอบส่งพุ่มครับส่งปลายใบใส่หอดหันว่านเลยครับ บริเวณนี้มีแต่หญ้า วานไปเลยครับ วานไปจักอาทิตย์หนึ่งหญ้าเกิดตัดหญ้าครับเป็นปุ๋ยอีกชั้นหนึ่งครับ การใส่ปุ๋ย อินทรีย์ครับ นี่ก็จังหดน้ำอยู่ครับนี่ฝนเศร้า2-3มื้อก็หดครับ เพราะว่าให้ บ่ให้ครับบ่ให้บริเวณช่วงภูมิเขาแห้งนะครับพี่น้องความซุ่มมันได้ ฝนหยุดค่ะหดแล้วครับพี่น้อง เริ่มหดแล้ว เพราะว่าฝนมัน ขาดช่วงก็หดครับ เพราะว่ายิ่งเขาใส่ปุ๋ยพวกอินทรีย์นี่ให้มันละลายเร็วครับ ให้มันซุ่ม เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งปุ๋ยครับ ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดครับปางกู มื้อนี้เอามา3สอบครับใส่ทุเรียนนี่ครับ เน้นอินทรีย์ดินเฮาก็บ่เป็นกรดเป็นด่างดินเฮาบ่แพ้ครับ นี่ครับ อินทรีย์ปางกูครับเนาะเดี๋ยวใส่เบิ่งเม็ดมันได้พี่น้อง นี่ เม็ดเขาสิอัดเม็ดมาแบบนี้ครับพี่น้อง ใส่เลยครับ บ่ได้ กำหนดเจาะจงต้นเท่าไหร่หรอกครับวานไปเลยครับ วานหลอบทรงภูมิ ร่องภูมิ วานกล้วยแน่ทุเรียนแน่วานวัตถุย่างครับอยู่นี่มีเกษตรผสมผสานครับ ครับ เดี๋ยวสิไปวานปุ๋ยครับพี่น้อง นี่ละปุ๋ยกับใส่อินทรีย์เลยครับวานอยู่นี่ใส่มาปีหนึ่งนะครับ ชุบบริโฆษณาให้เพิ่นนะครับอยู่นี่ใส่ดีก็อยากให้พี่น้องใส่ผู้ใดอยู่ไกล ปางกูศรีสะเกษกะซื้อใส่ครับ ปางกูครับกะ ราคามันก็บ่สูงแห้งครับ อินทรีย์เคมีแพงแห้งครับตัวนี้ สูตรเสมอนี่ 1,200 1,300ไปแล้วครับ นี่มื้อนี้ก็3สอบนี่ครับ3สอบนี่500ครับ500ยังทอนดีครับนี่ ถ้าเคมีบ่ได้ เครื่องสอบสำครับ สูตรเสมอครับกะเน้นอินทรีย์ครับเป็นหลักครับ เดี๋ยวสิไปใส่พี่น้องเมือง ครับ นี่ครับ <coughs> ทุเรียน ช่วงนี้ใส่เป็นอินทรีย์แล้วพี่น้อง ช่วงนี้ทุเรียนอ้วนปุ๋ยเคมีนี่แพงแห้งครับพี่น้อง ที่นี่เน้นเป็นอินทรีย์ครับทางใบแล้วพี่น้อง ทางใบ สองเกลือมหัศจรรย์นี่แหละครับกอแก้วนี่ครับใส่ทางใบครับพี่น้อง ใส่ช่วงนี้ใส่ทุกเดือนเลยครับพี่น้อง เดือนละครั้งครับ เคมีนี่ สูตรเสมอนี่ครับพี่น้องช่วงนี้1,200 1,300แหละครับ บานเนี่ยเน้นให้เน้นอยู่นี่ก็สิเน้นเป็นอินทรีย์ครับ ปุ๋ยอินทรีย์อาร์ตเมนเนี่ยครับ พี่น้องปลูกทุเรียนถ้าได้การที่ลงทุนต้นทุนหน่อยก็คือใส่อินทรีย์นี่ครับทางใบกับสีทุกอาทิตย์เลยพี่น้องทางใบกับกอแก้วสองเกลือมหัศจรรย์นี่แหละพี่น้องสีด ดูว่าพิษครับ ช่วงนี้แห้งแต่ กำลังทำใบครับก็เน้นอินทรีย์ กับทางใบเนี่ยครับทางใบทุกอาทิตย์ครับ เพราะว่าทางใบนี่ช่วงนี้ต้องเตรียมครับเตรียมใบให้ได้ครับ <coughs> นี่ครับอีกเดือนกว่าๆก็สิเตรียมมาดอกครับต้องเฮ็ดใบให้ได้ครับ ช่วงนี้เป็นปีแรกครับที่ จะเฮ็ดใบเอาใบทุเรียนแล้วก็สิเป็นเอาดอกนะพี่น้องเฮ็ดใบมันได้ เฮ็ดใบมันได้มันสมบูรณ์ครับใบสุดที่สองนี่ครับ นี่สุดสองนะครับ บ้านนี้กำลังสิออกมาเป็นนี่ครับเป็นเอิ้นเป็นหางปลาทูนี่ครับ สุดนี้ครับนี่เป็นหางปลาทูนี่ครับ ก็ให้เน้นอินทรีย์ครับเพราะว่าปุ๋ยเคมีมันแพงเขาก็ มีตัวเรียกอยู่ครับพี่น้อง ถ้า เคมีนี่3 สอบตกตอนนี้ ตกไป3,000 กว่าครับหมูแพงแฮงครับ สุดเสมอครับถ้าอินทรีย์นี่ครับ ห่วย3 สอบ500ครับ3 สอบ500ก็มี600ก็มีแล้วแต่ครับแล้วแต่อยู่ผู้ใดอยู่เขตใดอยู่ไกลครับอยู่นี่เน้นเป็นอินทรีย์ ซะก่อนครับเน้นเป็นอินทรีย์เลยแหละครับช่วงนี้ กสิใส่อยู่ครับช่วงสะสมอาหารนี่กสิใส่8 24 24อยู่ครับ กสิใส่บ่หลายกสิใส่ประมาณสอบนึงนี่ครับอยู่นี่8 24 24ครับสะสมอาหาร ทุเรียน40ต้น ใส่ประมาณ2 รอบครับ สะสมอาหารครับตัวนี้ ช่วงนี้ก็เน้นทางใบกับทางดินนี่นะครับเป็นอินทรีย์ครับบ่แพง ฮอร์โมนก็ฉีดทุกอาทิตย์ครับ ทุกอาทิตย์แล้วก็10 มื้อครั้งครับฉีด แต่ว่าอยู่นี่นี่ส่วนมากในตอนนี้สิเริ่มฉีด บ่อยครับเที่ยกับ4-5 มื้อเที่ยกับอาทิตย์ครับเพราะว่า ช่วงนี้ต้องบำรุงใบครับให้ใบใหญ่ใบหนาใบเขียวเข้มครับ นี่แหละก็คือบำรุงฉีดทางใบช่วงนี้ฉีดให้ได้ครับ เพราะว่า สะสม อาหารใส่ใบให้ใบงามๆก็สิได้ เอาดอก เบิ้งก็สิให้พี่น้องเบิ้งปีนี้ว่าการที่ใส่อินทรีย์กับทางใบนี่เฮาเน้นอินทรีย์เป็นหลักและกะ เคมีก็น้อยลงมันสิเป็นจังไดครับผลตอบรับออกมาของการทุเรียนครับ อยู่นี่เพราะว่า ทดลองปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้มาปีนึงนะครับราคาก็บ่แพงแห้งครับ ค่าต้นมันส่วนอินทรีย์นี่มันดีหลายๆอย่างครับดินแม้กระทั่งดินเฮาครับใส่ไปได้ๆใส่ไปบ่อยๆนี่ ดินเฮาสีเขียวครับดินนวลครับ ดินเขียวดินด้วนซุยข้างล่างนี่สิมีแต่ใส่เดียนนะพี่น้อง ครับ ส่วนมากเขาใส่ปุ๋ย อินทรีย์ไปหลายๆนี่ ดินเขาสีเขียวครับ แต่ว่าหญ้านี่ก็ตัดเอาเลยพี่น้องนี่เห็นนี่ตัดเอาครับ ตัดเอาเป็นปุ๋ยเลยพี่น้องนี่อยู่นี่ก็ตัดครับ ตัดเลยครับพี่น้อง การที่ตัดหญ้านี่แค่เป็นปุ๋ยสองชั้นครับเป็นปุ๋ย สองรอบครับเป็นปุ๋ยสองรอบตัดลงมากับหญ้าเปียเป็นปุ๋ยอีกครับรอบหนึ่งครับ อยู่นี่สิตัดครับ สิบ่ใส่พวก ยาพวกเคมีมาเขาพวกยากำจัดวัชพืชครับเพราะว่า ถ้าเฮา บ่เฮาตัดเอาเนี่ยมันก็เป็นปุ๋ยครับเป็นปุ๋ยแล้วก็ทุเรียนก็งามครับบริเวณข้างล่างนี่สีเขียวไปเบิดเลยนะครับพี่น้องนี่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไปเมื่อวานนี่ครับกับหดน้ำนะครับหดน้ำเปียกๆอีกอาทิตย์หนึ่ง กะหญ้าเริ่มโป่งก็ตัดดีครับนี่ตัดลงให้เป็นปุ๋ยอีกรอบหนึ่งครับการที่เฮ็ดอินทรีย์ครับเราใส่ไป พวก ใส่ไปแล้วพวกหญ้ามันได้กินพวกปุ๋ยอินทรีย์พวกทางบอกทางใบทั้งเทียผิวไปมันก็ถือครับเท่ากับตัดลงครับตัดหญ้าลงให้เป็นปุ๋ยอีกชั้นหนึ่งครับ เป็นปุ๋ยสองชั้นครับ การที่เฮ็ดอินทรีย์นี่ ดินสีงามครับดินหล่นซุยดินโลมนะครับพี่น้องเอา เน้นอินทรีย์เป็นหลักครับพี่น้อง พี่น้องได้ถามอยู่ว่าปลูกทุเรียนนี่ ดูแลยากบ่กะ ยากอยู่ครับ เราต้องดูแลให้ได้ครับการดูแลกะคือระบบน้ำให้ สมบูรณ์เนี่ยครับพี่น้อง ใจเฮามักซะอย่างบ่ยากครับ ใจมักนี่บ่ยากครับการที่ดูแลทุเรียนเฮาต้อง ดูแลน้ำแน่ศึกษาน้ำแน่ครับศึกษาหลายๆสวนหลายๆสองทางครับ การที่ปลูกทุเรียนครับ ถ้าทุเรียนเฮาทุเรียนน้อยนี่เฮาจะไฟฟ้า กับพวกปุ๋ยพวกหยังครับถ้าทุเรียนปลูกใหม่ๆเด้อพี่น้องแนะนำอย่าไปเรียนน้ำปุ๋ยนั่นปุ๋ยนี่ก็งามปุ๋ยนี่ก็งามอู้บ่ทนดอกครับ ถ้าทุเรียนใหม่ๆปลูกบ่พี่น้องให้ใส่อินทรีย์ครับปุ๋ยหยังก็ได้เป็นอินทรีย์ถ้าปลูกเดือน2เดือน ใส่เป็นอินทรีย์และกระทั่งใบครับพี่น้องอาหารเสริมทางใบก็ สีได้ครับกับบ่แม่นว่า โฆษณาขายสินค้าผมดอกแต่ว่าผมก็ใส่มาตลอด ฉีดแล้วก็บ่เปลืองน้ำครับ อยู่นี่ผมฉีดแบบ ชุดหนึ่งนี่ได้10 เดือนครับ ชุดหนึ่งได้10 เดือนถึงเดือนเดือน11 เดือนครับทุเรียนอยู่นี่2 ไร่ครับ แต่ก่อนนี่ปลูกใหม่ๆนี่ครับได้ปีกว่าครับชุดหนึ่ง ถ้าซื้อปุ๋ยแล้วนี่ได้3 สอบครับ บ่ถึง3 สอบแล้วครับ หมด ใส่เท่เดียวเบิดครับใส่ปุ๋ยครับ ว่ามันใส่ตั้งแต่ทุเรียนเนาะครับนี่ใส่กล้วยใส่ บักเงาะบักหยังพื้นที่2 ไร่ครับใส่รอบหนึ่ง2-3 สอบครับ เพราะว่าบ่ได้ปลูกพืชช่วงเดียวนะครับ ปลูกพวกอินปลูกไอ้ทุกอย่างนะครับพืชดูแลพืช การเทศผสมผสานนี่ ดีอย่างหนึ่งครับแมลงเฮาก็บ่หลาย ข้างๆเฮาก็สิปลูก มีสะเดาแหน่ มีฝรั่งแหน่ มีบัก ดินไม้แหน่ครับพวกใบขมๆเฮาก็ปลูกได้ครับ เฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่พืชดูแลพืช ศาสตร์พระราชานะครับ เฮา ดูแลพืชพืชดูแลพืชก็คือหมายความว่าเฮาปลูกหลายๆอย่างครับ แมลงก็สับสนครับ การที่ปลูกพืชดูแลพืช นี่ตัวนี้ก็ล่องกองพี่น้อง ทั้งผุนกับมั่งคุดแน่ครับตัวนี้กับ กอกมาเลครับมะตูมมาเลครับกินใบแมลงกับบ่ค่อยกินใบครับ เราปลูกซับไปครับอย่าให้พื้นที่เขาว่างครับการที่เฮ็ด เกษตรผสมผสานเฮ็ดอินทรีย์นี่ครับช่วยได้หลายครับ คลิปนี้ก็ เอามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งสั้นๆนี่นะครับ การที่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์กับทางใบนี่ครับ เนี่ย เคมีมันแพงเขาก็ลดต้นทุนมาใส่เป็นอินทรีย์ครับ ตัวนี้ก็ใส่มานี่เคมีช่วงนี้บ่ได้ใส่อยู่ประมาณ2 เดือนแล้วครับ แต่ว่าถ้ามีก็อ้อยไปครับ อย่าใส่หลายครับมันแพงครับถ้าอินทรีย์นี่สามารถใส่ได้หลายครับ2-3 สอบก็ได้4 สอบก็ได้ครับต่อรอบ ครับนี่ใส่ไปนี่ก็3 สอบครับใส่เบิดดิครับวานทัวเลยครับ เพราะว่ามีกล้วยมีหยังครับ ใส่วานไปเลยครับวานไปทั่วพื้นที่ข้างล่างนี่เบิ่งไปยังครับพี่น้องดินผม มีแต่ใส่เดียนนะครับ อยู่นี่ยาตัดเอาครับบ่ใส่ พวกยาฆ่าแมลงโอ้พวกยาสียานะครับ พี่น้องสิเฮ็ดทุเรียนกะ เน้นอาหารเสริมทางใบเด้อพี่น้องขาดบ่ได้ครับพี่น้องเบิ่งให้อยากให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งใบเด้อพี่น้องนี่เบิ่งใบเบิ่งยอดครับ การดูแลพืชกะคือการดูแลทุเรียนเนี่ยพี่น้อง เฮาดูแล ได้สมบูรณ์ เฮาเน้น อันฮอร์โมนดูๆครับทางใบดูๆครับใบมันสีคิ้วครับ แม่งกะสิบ่มีครับใบกะสิสมบูรณ์ครับการสิฉีดฮอร์โมนได้ทางใบนี่ พี่น้องเบิ่งใบก็ฮู้ทุเรียนไปเบิ่งสวนได้ก็ได้ครับ ถ้าฉีดฮอร์โมนได้ใบสิใหญ่ออกเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าฉีดฮอร์โมนบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี ดูๆนะครับเล่นเคมีหนักๆนะครับใบสีแหลมครับใบสีแหลมครับใบสีบ่อ่อนโอตัวนะครับ ใบสีบ่ ใหญ่ออกบ่พื้อบ่กลางนะครับพี่น้องนี่อยู่นี่สิเน้นเป็นทางใบ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งใบมันก็หู ไปประมาณพุ่นแล้วครับ 2-3 นิ้วพุ่นเลยครับพี่น้อง ใบบ่หน่อยครับ3 นิ้วครับ ใช้นิ้วมือนี่3 นิ้วพุ่นแล้วครับพี่น้อง ใบใหญ่ออกสมบูรณ์ได้นี่ จังได้ก็ต้องติดหน่วยครับปีนี้เป็นปีแรกสิศึกษา ปีที่แล้วก็ได้กินอยู่ครับ 3-4 ลูกแต่ว่าปีนี้ก็ สิศึกษาว่า เราเล่นทางใบได้หลายนี่กับอินทรีย์นี่เคมีเขาก็ลดลงนี่มันประหยัดต้นทุนนะครับทางใบนี่ประหยัดต้นทุนครับ อยู่นี่ผมใส่ชุดนึงเนี่ยพี่น้องก็ถามว่าเคยว่าพี่น้องถามว่ามันก็ว่าแพงอยู่ แต่ว่าเวลาใส่แล้วพี่น้องสิฮู้เองว่ามันถูกหรือแพง แล้ว ตอบโจทย์เท่าดีบ่ครับการที่ใส่ฮอร์โมนทางใบ ตอบโจทย์เท่าก็คือว่าใบเท่ามันสมบูรณ์มันใหญ่ นี่คือการตอบโจทย์การใส่ฮอร์โมนครับ ปุ๋ยเคมีนะพี่น้องก็รู้อยู่ดอกราคาปีนี้คืนแบบสอบหนึ่งประมาณ500-600ครับแพง พวกปุ๋ยเคมีปีนี้แพงแห้งครับขึ้นทุกอย่างเลยครับ กะเฮาเห็นใส่แบบได้เฮาสิประหยัดต้นทุนลงพี่น้อง กะใส่เป็นอินทรีย์ กับทางใบนี่แหละครับพี่น้องก็ประหยัดต้นทุน ครับ คลิปนี้ก็สีขอจบไปซ้ำนี่แหละครับพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับมีหยังก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเกี่ยวกับเทคนิคการดูแลทุเรียนปลูกกล้วยปลูกหยัง มีว่างๆผมก็จะไปถ่ายหลายๆสวนอยู่ครับเกษตรผสมผสานแน่เกษตรพอเพียงแน่ตามศาสตร์พระราชาแน่ ถ้าเป็นช่วงบ่มีโควิดนี่ก็สามารถไปถ่ายหลายๆครับช่วงนี้ไปไสกับบ่อนใดครับยากแห้งครับ ครับพี่น้องก็จะให้ไปถ่ายอยู่ครับอยากให้ไปเบิ่งสวนนำ ก็ได้หลายอยู่ครับเพิ่นแซดเข้ามาให้ไปครับ ให้มันซากว่านี้ก่อนครับจังสิไป เยี่ยมสวนพี่น้องหลายๆสวนไกลๆเคียงครับ คลิปนี้ก็สิขอจบซ้ำนี่แหละครับเกษตรทฤษฎีใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ